ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมตอนเธอเดินจากไป เธอมาทิ้งฉันไว้แล้วเธอเดินไปกับใคร เธอมาลืมสัญญาที่เคยให้กันเอาไว้ เธอมาทำให้ฉันเกือบตายเธอจะทำให้ฉันนั้นกลายเป็นวายร้ายทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมตอนเธอเดินจากไป ฉันไม่รู้ต้องทำอย่างไรเธอมาทิ้งฉันไว้แล้วเธอเดินไปกับใคร เธอมาลืมสัญญาที่เคยให้กันเอาไว้ใครเป็นคนมาทำให้เธอเป็นคนใจร้ายเธอรู้ไหมเธอทำฉันใจหายเธอมาทำให้ฉันเกือบตายเธอจะทำให้ฉันนั้นกลายเป็นวายร้ายเธอก็คงไม่รู้ว่าฉันต้องทรมานขนาดไหนทุกทุกสิ่งและทุกทุกอย่างมันได้หล่นหายเรื่องของเรามันจบไปแล้วแล้วมันก็คงไม่มีความหมายให้มันผิดอยู่ที่ฉันฉันจะยอมเป็นคนใจร้ายเรื่องของเราเราไม่เคยผูกกันลืมทุกอย่างที่เราเคยผูกพันที่ผ่านมาเราไม่เคยผูกกันให้เธอลืมมันไปแล้วปล่อยผมอยู่กับความ อ๋อ ปล่อยผมอยู่อย่างนั้นอ๋อ อ๋อที่ผ่านมามันเป็นฝันเอ เอ เธอเดินไปกับมันที่ผ่านมามันเป็นฝันผมต้องคอยบอกตัวเองว่าจะไม่เดินกลับหลังคนที่ดีพอสำหรับเธอไม่ใช่ฉันเรื่องของเรามันจบไปแล้วแล้วเธอก็คงจะทิ้งทั้งหมดไว้ตรงนั้นพอทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วแล้วเธอก็คงไม่เป็นอย่างฝันมันก็คงเป็นฉันมันก็คงเป็นฉันคนที่เศร้าอยู่ตรงเนี้ยมันก็คงเป็นฉันเพราะเรื่องราวทั้งหมดมันคงเป็นได้แค่ความฝันมันก็คงเป็นได้แค่ความฝันอ๋อ มันก็คงเป็นความฝันเอ เอ และครั้งนี้ผมจะไม่ยอมลังจะปล่อยให้เธอได้เดินตามทางของเธอคงดีกว่านั้นผมจะยอมรับในสิ่งที่ผมกระทำผมว่าเป็นบาปกรรมถ้าอยู่ด้วยกันมันคงจะมีแต่บอกช้ำ คนดีเธอไม่จำเป็นต้องเสียใจเพราะว่าคนไม่ดีนั่นแหละคือคนที่เธอต้องเสียไปเธอไม่ต้องมาเสียใจปล่อยให้มันได้ผ่านไปฉันยังอยู่คนเดียวและไม่ต้องการให้ใครมาเห็นใจความรู้สึกที่เสียไปมันออกมาจากปอดไงตอนที่ผมได้จุดไฟมันทำร้ายที่ปอดไงมันไม่ได้ทำร้ายใจผมต้องปล่อยให้เธอไปเพราะวันนี้ไม่ดีพอเธอเลยไปไม่รอไงก่อนที่เธอจะจากไปให้เจอคนที่ดีพอพอที่จะดูแลใครก่อนที่เธอจะจากไปเธอก็คงไม่สนใจเพราะว่าเธอไม่สนอยู่แล้วว่าคนคนนี้จะเป็นหรือตายเธอคงไม่สนใจ yeah
เฮ้ยพี่ความรักแม่งโคตรเหี้ยเลยว่ะ
จริงว่ะน้องเฮียแม่งโคตรยิ่งกว่าเฮียเลยอะ
มาพี่เดี๋ยวผมเล่าของผมมั่ง
มันเป็นยังไงว่ามาน้องชาย
แล้วเธอยังจำได้ไหมไอ้เรื่องที่เราเคยผ่านกัน เธอกับฉันเราใช้ชีวิตร่วมกันในตอนที่เราลำบากกัน แต่ตอนนี้ฉันทำได้แค่เพ้อทำได้แค่เพ้อ เธอปล่อยให้ฉันต้องหา ฉันอยากจะลืมเธอไปแต่ทำไม่ได้ เธอเองก็น่าจะรู้ว่ามันไม่ง่าย